สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ช่อง PM ford นะครับผมเราจะพามาดูวิธีการตั้งค่านาฬิกานะครับในรถยนต์ Ford กันครับหากใครพร้อมแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM ford กันด้วยนะครับ หากใครกดแล้วเนี่ยก็ตามรับชมกันได้เลยครับวิธีการตั้งค่านาฬิกานะครับเรากดที่ปุ่มตั้งค่าตัวนี้ได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นหน้าจอ Sync สี่ เอ ใหม่นะครับผมคลิกคำว่าทั่วไปนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับนี่คำว่านาฬิกาตัวนี้นะครับก็จะมีตั้งค่าเป็น เอ เอ็ม พี เอ็ม นะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบ สิบสอง ชั่วโมงนะครับเราสามารถเลื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับเลื่อนได้นะครับหรือใครที่ไม่ถนัดเป็นระบบ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถเลือกเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับเริ่ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราก็จะมีเลขขึ้นมาเพิ่มให้นะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีการอัปเดตเวลาอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เมื่อทำงานนะครับนาฬิกาจะปรับอัตโนมัตินะครับเมื่อเราเข้าโซนเวลาใหม่นะครับหรือจะมีการปรับตามเวลาออมแสงนะครับผมนี่นะครับ ถ้าเราตั้ง auto ปุ๊บเวลาข้ามอ่ะเห็นไหมครับเขาจะมาเป็น auto ให้เราเลยนะครับ นี่สมมุติว่าเราเราอันนี้มันก็จะหายไปนะครับเราเลื่อนเนี่ยตัวตรงนี้ก็จะหายไปแต่ถ้าสมมติว่าเราจิ้มปุ๊บเขาจะรู้ว่าเราอยู่เขตเวลาไหนนะครับเขาจะตั้งให้อัตโนมัติเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับการตั้งค่านาฬิกาที่เราพามาชมในวันนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM ford ให้เราด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ